ตลาดหลอมแหลม เดี๋ยวมะเขือเทศอ้วน เอาจักสองเข่ง
เอาบ่พี่เอ้ย
เอาเลย เอาเลย เอาสักสองอัน
เดี๋ยวขายพอแล้วมันน่ะมี ไปตำ ยาง
ลำไยลำไยโลร้อยยี่สิบเก้าบาทยงแพงกะด้อกะเดี้ยแต่บ้านเราโลสามสิบหนึ่ง
ถ้ามันขายได้คือสิรวย
เออ
มีสิบไร่นะสิแหกดากแล้วเรารับเงินอย่างเดียวพี่
<chuckles>
อีหลีสิบไร่มีรถลอกมาเอานี่ถ้าโลละร้อยยี่สิบเก้า
มันก็ขายคักโพดลำไยอันนี้ <coughs>
ขายแพงกว่าบ้านเนี่ยพี่วัดร้านก็บ่มาว่าร้านแถวเนาะ กิ่งไปตลาดตะเลิด
วันหยังมื้อนี้
มื้อนี้วันพฤหัส
กุ้งถูกอีกแล้วบัดกุ้ง กุ้งราคาถูกบ่
จั่งว่าพี่ อือ
เหลือน้อย เหลือเลือกเขา
แต่เบิ่งเบิ่งในพี่
เออ บักมี่
โอ้ผมนั่นแช่ข้าวเหนียวไว้แล้วปั้นข้าวเหนียวพี่แล้ว โอ้พี่มีมัน
โลละหกสิบบาท
พี่แอปเปิลมีใบบ่แอปเปิลมีใบ
<chuckles>
สดบ่มันใบ
แอปเปิลสดล่ะมั้ง
เดี๋ยวพี่ยามมึงมาพี่
<chuckles>
เออพี่เดี๋ยวลวกมึงโอ้เกี่ยวเกี่ยวมีตาย
กุ้งเราเบิดแล้วซั้นบ่ในตู้
เออคนละพี่
อือ
บ่กุ้งมันมีเกี่ยวมันตายเดี๋ยวพี่ลองมึงให้
กางเกง ตัวละร้อยหนึ่งน่ะ ใส่ ซื้อไปใส่เล่น ฝั่งทางพี้ของผู้ชาย ตัวละร้อยพอซื้อไปใส่อยู่ เอ้า มื้อนี้วันหยัง
ลืมครับ
ตลาดคือ อั่น เป็นจั่งซี้
จังหวะละพี่พาตัวเฮา ขอให้หอมชูทั้งปวง
南部喜欢商业街。
อิหยังอีกพี่ เบิ่งต้นหอมมันชี้ไปติดตู้ไว้บ่
อืม ไป
พ่อเอาซื้อไว้หลายรอบมันสิซื้อหยังวะ
ก็มันมาแต่ตลาดบ่แม่นบ่เมื่อกี้นี่
เอามาแล้วก็หมูมันซื้อกับโอ้อิหยังมันน่ะบ่มันสิต้มบ่ได้ว่าอิหยัง
มีอยู่บ่ร้านน่ะ
โอ้ยอีหลีพี่อั่นผักหอมป้อมบ่มีพี่
มีแต่ต้นหอม
มันขาดแล้ว
เด้เหลืองแอะแมะ
เออพี่ถั่วงอกโอ้ยเกือบลืมแล้วพี่ถั่วงอกมีบ่ ซื้อถั่วงอกก็ต้องทัดผมก็ลืมนะ
这一把多少？
五十块
还有ห้าสิบบาท
โอ้ย
<laughs>
พี่ต้นหอมพี่ถั่วงอกมีบ่น่ะถั่วงอกเขามีร้านแม่นร้านนั้นบ่
ฮะ ไส
บักทัดมันฝากอยู่
用少一点啊，有味道就好。
เออคือพี่ถั่วงอกเขาขายบ่น่ะ
那个什么卖？
哪里？这个，
里面那个，
这个
对，
一斤二十块，你要多少？
拿二十啊。
เออพี่เอาให้มันนะเออผมสิลืมเนาะพี่เอาใส่ร้อย
<laughs>
ของแท้อ๋อเหลือแต่ต้นหอมเดี๋ยวหา พี่เอาพี่สั่งจักบาทเอาร้อยหนึ่งบ่ห้าสิบเอาร้อยหนึ่งเลย
ผักชี ผักหอมป้อมสอง พี่สั่งซาวบาท โลละซาวบาท พี่เอาโลหนึ่ง
แม่นบ่เออซื้อไว้มัน มันเท่าใดร้อยบ่
ผักหอมป้อม ผักหอมต่อป้อมสามต้นห้าสิบบาทพะนะ
โอ้ต้นหอมก็พอแล้วพี่ บ่โอ้บ่เป็นตาอันนี้แต่ต้นหอม
<laughs>
แต่เขายังบ่เอาหยังปล่อยโลด ให้พี่เอาไปเท่าใดบัดห้าเท่าใดพี่เท่าใด
อิหยัง พี่เอาโลหนึ่ง
ถั่วงอก
โลละซาวบาท <coughs> ครับ
อ๋อโลซาวบ่ ซาวเหรียญให้เขาโลด บ่มันฝากซื้อผมก็ลืมเลย กุ้งฝากซื้อถั่วงอก พ่อว่าโลมันจะเอาหลายเอาน้อยวะ